สวัสดีครับผมร้าน ANC ปลาคาร์ฟนะครับผมวันนี้ผมเองก็ได้มีโอกาสนะครับผมส่งปลาให้ลูกค้านะครับผมลูกค้าอยู่จังหวัดนราธิวาสนะครับผมก็เป็นจำนวนทั้งหมด 24 ตัวด้วยกันนะครับผมเป็นปลาไซส์ใหญ่ๆทั้งนั้นนะครับผม ก็จะมี เล็กสุดนี้บ่อนี้ก็มี 35 เซนนะครับ40 เซนนะครับแต่ที่ลูกค้าเอาไปคือเป็นปลาไซส์ใหญ่ 50 บวกถึง 60 บวกนะครับผมก็จำนวน 24 ตัวครับผม ต้องบอกนะครับว่าปลาชุดนี้เป็นปลาไซส์ใหญ่นะครับผมก็จะใส่ปลาถุงละ2ตัว3ตัวนะครับเต็มที่ครับเพราะปลาไซส์ใหญ่นะครับแล้วที่สำคัญนะครับ ANC ปลาคาร์ฟทุกครั้งที่ใส่ปลาก็ต้องใส่น้ำแข็งตามครับผมเพื่อคลายความร้อนให้แก่ปลานะครับผมก็จะถึงมือลูกค้าประมาณเที่ยงๆครับพรุ่งนี้ครับ รถนี้ออกตอนประมาณบ่ายโมงนะครับผมก็ต้องรีบส่งให้ก่อนนะครับช่วงนี้ผมไปส่งช่วงเที่ยงครับผม ส่วนบ่อนี้ก็เป็นปลาเล็กครับที่ยังเหลืออยู่นะครับผมก็เป็นปลาปลดกักเรียบร้อยเหมือนกันเช่นกันครับผมอยู่ประมาณ 40 กว่าตัวนะครับผมขนาดไซส์ 35-40 เซนนะครับผมปลาทุกตัวปลดกักเรียบร้อยสนใจปลาสวยปลาคัดเกรดลูกนอกปลานอกก็ลองทัก ANC เข้ามาได้นะครับผมวันนี้ ANC ขอกราบสวัสดีครับผม